หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้สอนวิธีการทรงฌานเพื่อไม่ให้ฟุ้งซ่านจิตสงบได้อย่างรวดเร็วค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันต้นของเดือนนี้ ก็ขอแนะนำบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทแบบเบาๆว่าการเจริญกรรมฐานนี่จริงๆและปฏิบัติไม่ยาก ถ้ามีความเข้าใจจริงๆปฏิบัติก็ไม่หนักอาศัยความเข้าใจเป็นสำคัญ ความเข้าใจนี่ก็คือตัวปัญญา ในวิธีปฏิบัติตอนต้นพระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ให้ทุกคนใช้อานาปานุสติ เพราะคำว่าอานาปานุสติก็คือลมหายใจเข้าออก อันดับแรกให้รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกลมหายใจเข้าเราก็ทราบลมหายใจออกก็ทราบ ถ้าลมหายใจเข้ายาวหรือสั้นลมหายใจออกยาวหรือสั้นก็ทราบ การรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเป็นการทรงสติสัมปชัญญะ หรือในหนึ่งก็เรียกว่าเป็นสมาธิในอานาปานุสติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกมีความสำคัญมาก เพราะว่าจิตใจของบุคคลทั้งหลายจะมีการฟุ้งซ่านเป็นปกติ การแก้การฟุ้งซ่านของอารมณ์ของลมหายใจ ของกำลังใจก็คือว่าลมหายใจเข้าออก ขณะใดที่รู้ลมเข้ารู้ลมออกขณะนั้นชื่อว่าจิตเป็นสมาธิ เขาเรียกว่าสมาธิในอานาปานุสติ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอานาปานุสตินี่ถ้าทำได้คล่องตัวจริงๆทุกคนจะเข้าฌานออกฌานได้ตามปกติตามความต้องการ นั่นก็หมายความว่าเรานั่งอยู่หรือพูดอยู่เวลานี้ เราต้องการเข้าฌานเวลานั้นเราต้องการออกจากฌานเวลานั้น การเข้าฌานออกฌานจะเป็นได้ตามความต้องการของเรา หรือว่าบางองค์เขาจะฝึกแบบนี้เอาช็อกหรือเอาสีขีดไว้ ถ้าเดินไปถึงตรงนี้เราจะเข้าฌาน พอถึงตรงนั้นปั๊บเขาจะจิตจะเข้าถึงฌานพอดีทันทีทันใดนี่เนี่ยอานาปานุสติ คือว่ากำลังของอานาปานุสติสามารถบังคับใจได้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ได้อานาปานุสติคล่องตัว สามารถรู้เวลาตายของตนเองได้ เราจะตายเวลาไหนอาการตายจะเป็นยังไงเราจะทราบ ถ้ารู้ตัวอาการตายของตนเองก่อนได้เราก็รู้ที่ไปได้เหมือนกัน นั่นหมายความว่าถ้าเรารู้ว่าวันนั้นปีนั้นปีนี้เดือนนั้นเดือนนี้เวลาเท่านั้นเราจะต้องตาย ถ้ารู้อย่างนี้ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทยังไม่ได้ฌาน ก็คนจะคิดว่ากำลังใจของเราอาจจะหวาดหวิวจะเสียกำลังใจแต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้น คนที่รู้เวลาตายได้ก็รู้ที่อยู่ใหม่ได้ นั่นก็หมายความว่าถ้าเขาตายเวลานั้นเขาจะไปอยู่ที่ไหนอันนี้เขาจะทราบ ในเมื่อรู้ว่าที่อยู่ใหม่มันดีกว่าที่อยู่เดิมคือดีกว่าเมืองมนุษย์เราก็ไม่หนักใจ แทนที่จะกลัวความตายก็มีความชุ่มชื่นคิดว่าถ้าตายเวลานั้นจริงๆเราจะอยู่ที่อยู่ที่เป็นสุขกว่านี้มากเราจะมีความสุข นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับอานาปานุสตินะ และที่วิธีปฏิบัติจริงๆขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน พยายามรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกตอนนี้เวลาปฏิบัติ จะนั่งหรือจะนอนจะยืนหรือจะเดินก็ได้ทั้งหมด อาการนั่งก็ไม่กันการนั่งนี่ก็ไม่ได้บังคับว่าต้องนั่งขัดสมาธิหรือต้องนั่งพับเพียบ ถ้าเราอยู่ในกลุ่มมากๆนี่ก็มีความจำเป็นเพราะคนมากด้วยกันจะนั่งเหยียดขานั้นเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องนั่งขัดสมาธิบ้างนั่งพับเพียบบ้างถ้าเวลาที่ภาวนาอยู่หรือพิจารณาก็ตามรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ เวลานั้นถ้าบังเอิญมันปวดมันเมื่อยขึ้นมาก็พลิกซ้ายพลิกขวาได้เปลี่ยนได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราอยู่ที่บ้านการนั่งก็ไม่จำกัด ถ้านั่งแบบไหนมีความสุขนั่งแบบนั้น นั่งขัดสมาธิเราชอบใจขัดสมาธิเราก็ขัดสมาธิ เมื่อนั่งขัดสมาธิไปนานๆมาเกิดปวดเกิดเมื่อยอยากจะนั่งพับเพียบก็นั่งพับเพียบได้ ถ้าขัดสมาธิแล้วนั่งพับเพียบไม่ไหวอยากจะเหยียดขาก็เหยียดได้นั่งเก้าอี้ห้อยขาก็ได้ตามชอบใจ นี่พูดถึงอาการนั่ง อาการนอนก็ไม่กันอาการนอนจะนอนตะแคงซ้ายนอนตะแคงขวานอนหงายยังไงก็ได้ถ้าร่างกายสบายแบบไหนทำแบบนั้น ถ้าจะถามว่าการนั่งนอนยืนเดินจะมีผลต่างกันไหม ก็ต้องขอตอบว่าผลไม่ต่างกัน จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ทั้งสี่อิริยาบถ ทั้งสี่อย่างนี้กำลังใจย่อมเข้าถึงฌานเหมือนกัน แต่ว่าถ้ากรรมฐานกองไหนได้จากการเดินที่เราเรียกว่าจงกรม คำว่าจงกรมทำยังไงก็เขาบอกว่าที่แรกฝึกเดินช้าๆให้จิตสติสัมปชัญญะมันทรงตัวคำภาวนาพร้อมไปกับการเดิน ต่อไปถ้ามีการคล่องตัวพยายามเดินแบบปกติเราเคยเดินแบบไหนก็เดินแบบนั้น เมื่อการฝึกการเดินนี่ก็หมายความว่าท่านมีความต้องการว่าขณะที่เราเดินอยู่ เราสามารถจะทรงสติสัมปชัญญะได้สมบูรณ์ในการเดิน ถ้ากรรมฐานกองไหนได้จากการเดินกองนั้นไม่มีความเสื่อม ตอนนี้ถ้าถามถึงว่าฌานสมาบัติฌานสมาบัติจริงๆมันได้ทุติยาบทเดินก็ได้ยืนก็ได้นอนก็ได้นั่งก็ได้ แต่ถ้าว่าสำหรับนักปฏิบัติที่มีความฉลาด ต้องการผลเลิศในการปฏิบัติจริงๆยามปกติเราจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ แต่ว่าเวลาปลายสุดท้ายปลายหลังคือเวลาที่นอนจริงๆแล้วต้องการจะหลับ เวลานั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนอย่าทิ้งกรรมฐาน ขณะที่นอนศีรษะถึงหมอนแล้วให้ใช้คำภาวนาและพิจารณาก็ได้ตามชอบใจ ถ้าเราจะรู้ลมหายใจก็ออกก็พยายามรู้ลมหายใจก็ออกโดยเฉพาะอย่าส่งจิตไปที่อื่น คำว่าอย่าส่งจิตไปที่อื่นนี่เราคุยกันได้นะ แต่ว่าการทำจริงมันไม่ได้ อารมณ์ย่อมเป็นของฟุ้งซ่านเป็นของธรรมดา อันนี้ถ้าบังเอิญอารมณ์ฟุ้งซ่านออกนอกโลกนอกทานในเมื่อเรานึกได้เราหันมาจับลมหายใจเข้าออกใหม่ หายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้าหายใจออกรู้อยู่หายใจออก ถ้าจะภาวนาด้วยคำภาวนานี้ไม่จำกัด เพราะว่าถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทคล่องในภาวนาแบบไหนเห็นว่าสบายใจก็ภาวนาแบบนั้น แต่ว่าคนที่ไม่เคยภาวนามาก่อนเลยขอแนะนำคำภาวนาว่าพุทโธ ว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติมีอานุภาพมาก เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้า เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่บรรดาท่านพุทธบริษัทนอนอันนี้อย่าลืม พยายามภาวนาให้หลับไป แต่ว่าถ้าภาวนาจริงๆถ้าบังเอิญภาวนาไปมากๆจิตฟุ้งเกิดเป็นความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นไม่หลับก็ปล่อยอารมณ์เสียเลิกภาวนาไป ถ้าบังเอิญภาวนาจนหลับขอได้โปรดทราบว่าขณะที่จิตจะหลับเวลานั้นจิตต้องสงบถึงฌานสมาบัติ ถ้าจิตสงบไม่เข้าไม่ถึงฌานจิตมันจะไม่หลับ ถ้าภาวนาไป 2-3 คำรู้ลมหายใจก็ออกไปนิดหน่อยหลับก็อย่าฝืน จงอย่าคิดว่าเราภาวนาน้อยไปแล้วรู้ลมหายใจก็ออกน้อยไปจะไม่ได้บุญมากอย่าคิดอย่างนั้น ขอให้มีความเข้าใจว่าการทำกรรมฐานเราต้องการจิตเป็นสมาธิเป็นสำคัญ เพราะคำว่าสมาธิก็มีหลายชั้นอย่างคณิกะสมาธิสมาธิเล็กน้อย อุปจารสมาธิสมาธิเฉียดฌานอัปปนาวสมาธิสมาธิเข้าถึงฌาน นี่สมาธิที่เข้าถึงฌานก็แบ่งเป็นสี่ชั้นคือฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ เวลาที่ท่านนอนภาวนาหวังจะนอนหลับภาวนาไป เวลานั้นถ้าจิตเข้าถึงฌานใดฌานหนึ่ง ฌานนี้ไม่จะหมายความจะเข้าตั้งฌานหนึ่งเสมอไปไม่แน่นอนนัก บางครั้งก็เข้าถึงฌานหนึ่งมันก็หลับบางครั้งฌานหนึ่งไม่เข้ามันเข้าถึงฌานสองฌานสามเลยก็มี บางครั้งพอจิตสงบปั๊บเข้าถึงฌานสี่เลยก็มี ก็รวมความว่าขณะที่หลับจิตเข้าถึงฌานไหน เวลานั้นกว่าจะตื่นเขาถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ จนกว่าจะตื่นนะ เราภาวนาไปภาวนาไปรู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยภาวนาไปด้วย แล้วก็หลับ อย่าลืมว่าเพราะเมื่อจิตจะหลับเวลานั้นจิตเข้าถึงฌาน และขณะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมงท่านถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ตลอดเวลา ถ้าตายเวลาหลับจะมีผลไปตามฌานทันที นี่ก็ถ้าว่าท่านภาวนาเข้าถึงหลับก็ถือว่าเป็นการทรงจิตเป็นสมาธิทรงฌานได้นาน ตอนนี้เวลาสังเกตสมาธิที่เราจะพึงได้ โดยสมาธิที่พึงได้เนี่ยมันมีสามขั้นอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด อย่างฌานก็เหมือนกันฌานที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยมันมีสามขั้นมีอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด เว้นไว้แต่ฌานที่สี่มีสองขั้นมีอย่างหยาบกับละเอียด ถ้าเราอยากจะทราบว่าการที่เราหลับเราเข้าถึงฌานอย่างหยาบหรืออย่างกลางหรืออย่างละเอียด ก็จะรู้ตามนี้ ขณะเมื่อตื่นขึ้นมาใหม่ๆมันจะไม่ภาวนาจะไม่รู้ลมหายใจเข้าออก พอตื่นทรงตัวเต็มที่บังคับมันจึงภาวนาหรือเราต้องบังคับให้รู้ลมหายใจเข้าออกด้วยบังคับให้รู้คำภาวนาด้วย อันนี้ก็แสดงว่าขณะที่หลับเราเข้าถึงสมาธิที่ฌานอย่างหยาบ ฌานที่เราได้เป็นฌานอย่างหยาบ ถ้าขณะที่ตื่นขึ้นมาใหม่ๆพอตื่นเต็มตัว มีความรู้สึกตัวเต็มที่มันภาวนาเอง ถ้ารู้ลมหายใจเขาออกเองอย่างนั้นอย่างนี้ถือว่าขณะที่หลับเข้าถึงฌานอย่างกลาง ถ้าขณะที่ตื่นขึ้นมาครึ่งหลับครึ่งตื่นไม่ทันจะตื่นสนิทมันภาวนาเองขึ้นมา ภาวนาขึ้นมาเองรู้ลมหายใจเขาออกเองอย่างนี้แสดงว่าขณะที่หลับเข้าถึงฌานละเอียด สมาธิละเอียดมาก นี่ความจริงการภาวนาของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท หรือใช้รู้ลมหายใจก็ออกก็ตามถ้าใช้เวลาก่อนหลับจะมีผลมากแต่เวลาอื่นก็ทำได้นะ อย่างนี้เราพูดกันถึงการฝึก แต่ในการที่จะฝึกให้ได้ดี การปฏิบัติกรรมฐานของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน ที่พระพุทธเจ้าให้ทำก็หวังให้ทุกคนพ้นทุกข์ คำว่าพ้นทุกข์ก็หมายถึงว่าไปนิพพาน การไปนิพพานจะไปยากหรือไปง่าย ก็ต้องขอตอบว่าถ้าบุคคลใดมีอารมณ์ครบสามอย่าง คือมีศีลมีสมาธิมีปัญญาทั้งหมดที่ครบถ้วนบริบูรณ์ก็ไปนิพพานได้ นี่ถ้าการปฏิบัติตามแบบเราจะรู้สึกว่ามันยากมากนี่การไปนิพพานของบรรดาท่านพุทธบริษัท คอยจับจุดหมายปลายทางว่าคนที่จะไปนิพพานได้จะไปได้แบบไหน ก็ดูตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเคยแนะนำกับพราหมณ์พราหมณะดูก่อนพราหมณ์ให้ใช้อรูปฌานคือ อากินจัญญายตนะฌาน พอบอกอย่างนี้หลับหมดนะใช่ไหมยังไม่หลับตาป้อเนี่ยใจหลับแล้วนะ พอบอกว่าใช้อรูปฌานเนี่ยหลับหมด ที่บอกอากินจัญญายตนะฌานกรนเลยเห็นไหม ยังไม่เข้าถึงขั้นนั้น นี่มันเป็นภาษาบาลี ถ้าเป็นภาษาไทยอากินจัญญายตนะฌานก็หมายความว่า ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าสมบัติของโลกทั้งหมดไม่มีอะไรเที่ยง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นและมีการสลายตัวในที่สุด ในช่วงที่ทรงตัวอยู่ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ นี่ก็หมายความว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดี มีความเกิดขึ้นแล้วในที่สุดก็ตายเหมือนกัน วัตถุธาตุต่างๆมีความเกิดขึ้นก็ตายเหมือนกัน ก็เป็นว่าโลกนี้ทั้งโลกไม่มีอะไรเหลือ อากินจัญญายตนะฌานหมายความว่าทั้งโลกทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือ ในเมื่อคนอื่นไม่เหลือเราเองเราก็ไม่เหลือไม่เหลือติดโลกนี้ ในเมื่อเรามีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุดไม่มีอะไรเหลือ แล้วเราจะหลงโลกนี้อยู่เพื่ออะไร ในขณะที่มีชีวิตอยู่เราทำงานทุกอย่างเพื่อความเป็นอยู่เป็นสุข เรามีหน้าที่แบบไหนทำหน้าที่แบบนั้นให้ครบถ้วนเพื่อความเป็นอยู่เป็นสุข แต่ว่าคิดต่อไปว่าถ้าบังเอิญจิตใจมันสลายตัวลมหายใจสลายตัวเมื่อไหร่ ขึ้นชื่อว่าเราตายจากโลกนี้ขึ้นชื่อว่าโลกนี้เราขอมาชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ขึ้นชื่อว่าการที่มาเกิดใหม่ไม่มีความต้องการของเรา เมื่อทุกคนคิดอย่างนี้ถ้าเรามีแบบนี้ก็มีให้มีความรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมันมีสภาพเสื่อมลงไปทุกวัน ได้ในขั้นสุดท้ายไปหลังมันก็พัง ร่างกายที่ทรงอยู่มันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์อธิบายอริยสัจเป็นวิปัสสนาญาณนะ ให้ดูว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็นอนิจจังหรือเป็นอนิจจังหรือนิจจังคือว่าเที่ยงหรือไม่เที่ยงนี่เป็นไตรลักษณญาณ ในเมื่อมันไม่เที่ยงมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ก็เราก็จะมีความรู้สึกว่าความทุกข์ทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นกับเรามันไม่อาศัยร่างกายอย่างเดียว ถ้าเราไม่มีร่างกายความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่เกิด ความทุกข์ที่เกิดประจำวันก็คือหนึ่งการปวดอุจจาระปัสสาวะ การปวดอุจจาระก็ดีปวดปัสสาวะก็ดีเป็นอาการของความทุกข์ ความทุกข์อย่างนี้จะอาศัยร่างกายมันจึงเกิด รายการที่สองความหิว ความหิวเนี่ยเราหิวทุกวันถ้าหิวมันก็เกิดทุกข์ถ้าไม่ได้กินก็ทุกข์มาก แล้วก็ดูว่าความทุกข์ความหิวเกิดขึ้นอย่างนี้เพราะอาศัยใคร ถ้าใช้ปัญญาเล็กน้อยก็จะทราบว่าอาศัยร่างกายอย่างเดียว ถ้าเราไม่มีร่างกายเราก็ไม่หิว แต่นี่ในเมื่อมันหิวเราจำเป็นต้องกินจำเป็นต้องใช้ก็ต้องประกอบการงาน การงานทุกอย่างที่เราทำก็มีความเหนื่อยมีความยากมีความทุกข์กายทุกข์ใจ ก็เป็นอาการของความทุกข์ในอริยสัจอันนี้ที่ฟังนี่เป็นวิปัสสนาญาณนะ กรมความร่างกายเราต้องทุกข์ต้องมีงานทำเพราะมีร่างกายถ้าเราไม่มีร่างกายเราก็ไม่ทุกข์อย่างนี้ ต่อไปการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเกิดขึ้น เราก็ต้องดูต่อไปว่าอาศัยอะไรที่ความหดหู่เกิดขึ้นความเศร้าสลดเสียใจเกิดขึ้นเพราะการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ก็เพราะเรามีร่างกาย ถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างนี้เราจะทุกข์อะไรกับความรักของความรักของรักของชอบใจจะมีที่ไหน ในที่สุดความตายก็จะเข้ามาถึง ให้ความตายเข้ามาถึงนี่ใครตายร่างกายมันตาย เพราะเรามีร่างกายจะมีอาการตายแบบนี้ เมื่อพิจารณาตามความจริงก็ต้องคิดว่าความทุกข์ทั้งหลายแหล่ที่มีขึ้นกับเราก็อาศัยร่างกายอย่างเดียว ฉะนั้นท่านที่ไม่มีร่างกายอย่างเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเบื้องสูง นั่นคือเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหมหรือพระอริยเจ้าที่ไปนิพพานแล้ว อันนี้ถ้าทั้งหมดนี้ท่านไม่มีร่างกายอย่างเรา คือเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีท่านเป็นนามธรรม เรียกว่ามีกายทิพย์ไม่มีเนื้อไม่มีกระดูก ไม่มีธาตุสี่คือธาตุดินก็ไม่มีธาตุน้ำก็ไม่มีธาตุลมก็ไม่มีธาตุไฟก็ไม่มี ร่างกายของท่านเป็นทิพย์ที่เรียกว่ามีรูปคือรูปในนาม ท่านพวกนี้ไม่มีความทุกข์อย่างเรา ความหิวไม่มีความกระหายไม่มีการปวดอุจจาระปัสสาวะไม่มีร้อนเกินไปหนาวเกินไปไม่มี การป่วยไข้ไม่สบายไม่มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจต้องเสียใจไม่มีความตายไม่มี ที่ท่านไม่มีทุกข์อย่างเราเพราะท่านไม่มีร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่อย่างเรา เราก็เวลาที่เราคิดอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้เราก็เลือกเอา ว่าถ้าเราตายจากชาตินี้เราจะไปไหน เราจะไปอยู่สวรรค์หรืออยู่พรหมโลกหรือไปนิพพาน ทั้งสามแดนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นแดนที่มีความสุขทั้งหมด สวรรค์ก็มีความสุข พรหมโลกก็มีความสุขนิพพานก็มีความสุข นี่พวกเก่าๆเขาจะแปลกใจนะ แล้วหลับไปก็ไม่รู้ว่า ความจริงท่านมีความสุขแล้วก็ต้องใช้ปัญญาอีกนิดหนึ่งตรงนั้นต้องใช้ปัญญานี่วิปัสสนาญาณนี่ต้องเกี่ยวกับปัญญามาก แต่ก็ไม่หนักนักคิดแบบธรรมดาธรรมดา ก็คิดว่าเทวดากับนางฟ้าท่านมีความสุข และพรหมโลกก็มีความสุข นี่ทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราทุกคนไปนิพพาน ก็จะสอนให้อยู่แค่สวรรค์ไม่ได้หรือไปง่ายๆสวรรค์ไปง่ายเนี่ยไม่ยากนะ พระพุทธเจ้าบอกสักทานังสักโสทานัง การให้ทานเป็นปัจจัยเกิดในสวรรค์ อย่างบรรดาญาโยมพุทธบริษัทถวายทานกับพระก็ดี ให้ทานกับคนก็ดีให้ทานกับสัตว์ที่ฉานก็ดีอย่างนี้เป็นปัจจัยเกิดบนสวรรค์ ถ้าเราใช้การพิจารณาจริงๆก็จะทราบว่าการไปสวรรค์มีความสุขจริงแต่ว่า สวรรค์มีการหมดอายุ ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดเป็นทุกข์ใหม่ แต่นี้บังเอิญถ้าเราจะไปเป็นพรหม พรหมมีกำลังมากกว่าเทวดามีบุญมากกว่ามีความสุขมากกว่ามีการสงบสงัด เพราะพรหมนี่อยู่คนเดียว วิมานหนึ่งมีพรหมองค์เดียวไม่มีคู่ ที่พรหมไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชาย เป็นไรปริชาติเป็นกระเทยนะมั้ง พรหมนี่ไม่มีเพศนะเขาจึงเรียกว่าพระพรหม จะเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นผู้ชายก็ได้ไปเกิดที่พรหมนะพอถึงพรหมแล้วหมดเพศ น่าก็จะมีบาปนะ <laughs> หาเพศไม่ได้ท่านจึงเรียกว่าพระพรหม คือว่าวิมานหนึ่งจะมีองค์เดียว ไม่มีหลายองค์ ไม่มีการอยู่เป็นคนคู่ ฉะนั้นมองเห็นพรหมมีการสงบสงัดมากกว่ามีความสุขมากกว่าสวรรค์ไม่มีความวุ่นวาย ทำไมพระพุทธเจ้าไม่แนะนำให้ไปพรหม การที่ไปพรหมได้ของบรรดาแต่พุทธสัตว์ทุกคนที่ไปพรหมต้องได้ฌานสมาบัติ ยามปกติทุกคนต้องมีฌานสมาบัติอยู่เป็นปกติ คำว่าปกติก็หมายความเวลาที่เราต้องการจิตสงัดเวลานั้นจิตทรงฌาน ตอนนี้คนที่ได้ฌานแล้วจะไปเป็นพรหมเวลาตายต้องเข้าฌานตาย การเข้าฌานตายของคนก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งขัดสมาธิไม่มีความสำคัญ คำว่าฌานนี้นั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้ เดินก็ได้ยืนก็ได้ บางคนเขานอนเพราะจิตสงัดจุดจับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะ อย่างที่พวกเราภาวนาว่าพุทโธ จิตนึกถึงภาพพระพุทธรูปหรือนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง เวลานั้นจิตยังนึกเห็นภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอยู่ จิตยังนึกภาวนาว่าพุทโธอยู่ หรือว่าเวลาที่จิตเห็นภาพจิตเลื่อมใสในรูปพระเฉยๆก็ได้นึกถึงพระองค์นั้นถึงภาพพระองค์นั้น เวลานั้นบังเอิญตายทันที ถ้าตายเวลานั้นเขาถือว่าเป็นผู้เข้าฌานตาย ไม่จำเป็นต้องนั่งนอนก็ได้ อย่างพระพุทธเจ้าท่านนิพพานท่านก็นอนนิพพานไม่ใช่นั่ง ถ้าว่าตายกำลังฌานแบบนั้นจะไปเป็นพรหมทันที ถ้าถามว่าพรหมชั้นไหนก็ไปตามขั้น ฌานที่หนึ่งก็พรหมได้สามชั้นคือ1 2 3หยาบหยาบกลางละเอียดเป็นต้น แต่นี้ถ้าเราไปเป็นพรหมพรหมก็มีการหมดบุญวาสนาบารมีเหมือนกัน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องละอัตภาพจากความเป็นพรหมลงมาเกิดเป็นมนุษย์บ้างเลยลงอบายภูมิไปบ้าง ก็รวมความว่าสวรรค์ก็ดีพรหมก็ดีทั้งสองอย่างนี้ยังไม่ดี เป็นความสุขชั่วคราวความสุขไม่ยั่งยืน ถ้าเราไปนิพพานได้จริงๆมีความสุขยั่งยืนมากทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าถึงนิพพานแล้วไม่เคลื่อนไปไหนอยู่ที่นั่นโดยเฉพาะ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดกลับมาเกิดใหม่อีกไม่มีแล้วอยู่นิพพานอย่างเดียว ก็เคยมีคนมาถามว่าอยู่นิพพานนานๆไม่รำคาญหรือมีมาถามเหมือนกันนะ ก็เลยบอกก็ว่าถ้าอย่างนั้นเมื่อรำคาญจริงๆก็ลงอเวจีไปก็แล้วกันนะ แต่เขาไม่ลงแล้วนะโยมนะ มีมาถามหลายคนเหมือนกันนะว่าอยู่นิพพานนานๆไม่รำคาญหรือบอกถ้างั้นอเวจีมีงานมากดีนะไปอยู่ที่นั่นก็แล้วกัน ก็รวมความว่าตอนนี้ถ้าเราต้องการจะไปนิพพานพระพุทธเจ้าสอนให้จับจุดไหน จะสังเกตดูได้ว่าทุกองค์ที่นิพพานที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้ตัดตัวร่างกายตัวเดียว คือว่าสังโยชน์มี10ตัดข้อเดียวคือข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิอันนี้เป็นภาษาบาลีก็ฟังยาก เอาที่ฟังง่ายๆเป็นตัวอย่าง